รอบที่หนึ่ง music อย่าดึงกัน ว้ายว้าย ลงมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยว เข้าไปเข้าไปพี่แมนอติลากลับเข้าไป
หยุด ไอ้ ทีมเดียวกัน
เอาทีม เนี่ยฉันบอก
นี่
ทำไมนะทำไมนะทำไมอ่ะ
ยาย แมนเราอยู่ทีมเดียวกันน่ะ แมนทำไมไม่ไปแยกอันนู้นล่ะอันนู้นนะแมน
ทีมเดียวกันลืมทีมเดียวกัน
ได้เราอยู่ด้วยกันได้เราอยู่ด้วยกันได้
เริ่มทั้งคู่เลยเนี่ยแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เราอยู่ด้วยกันได้
โอ้ตีกันอย่างกับเกลียดกันอ่ะ เด็กกันมองหน้าเอ้าไอ้เดียวทีมเดียวกันดีกว่า นิกกี้นะคะตกรอบนะคะและอ่ะตกรอบไปคนหนึ่งแล้วเรามาดูทางนี้นะฮะ
มันเป็นอันที่ใกล้ที่สุด
ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
มันเป็นอันที่ใกล้ที่สุด
ตอนนี้เริ่มคิดแล้วว่าเขาอาจจะมีใจกับเรา
แต่ว่าเราจะตรวจสอบแล้วพี่แมนนี่ลงไปแทบจะทั้งตัวเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะนุ้ยนั้นมีแค่แก้มก้นปริ่มๆเท่านั้นเองนะคะ
แต่จริงๆแล้วภาพที่ยายยังไม่เห็นก็คือเป็นภาพอย่างนี้ เป็นภาพอย่างนี้
งั้นนุ้ยก็ออกมาอยู่ดีนะคะเพราะฐานที่ นะคะ
อะไรอ่ะ
ตกรอบแรกนะคะ
โอ๊ย
มาอยู่ด้วยกันเลยมาอยู่ด้วยกันเลย
ไป สไลด์ลงไปสไลด์เลย
สไลด์ลงไป
เหลือแค่เรา
มาเดี๋ยวสรุปผลก่อนนะคะ
โอ้
ตอนนี้นะคะทั้งสองทีมเหลือ2คนเท่ากันนะคะ ไม่น่าเชื่อแล้วก็เป็นแขกรับเชิญของเราทั้งนั้นเลยนะคะอ้าวเก้าอี้เหลืออยู่2ตัวแล้วก็ผู้แข่งขันนะคะทั้ง2ทีมก็เหลืออยู่เท่ากันนะคะคุณไปโค้ชลูกทีมคุณดีๆ
ครับผม
Musical Chair รอบที่2ดนตรี
เขาเป็นผู้หญิงอย่าจับ
ระวังระวัง ระวัง กลับไปกลับไป
แม่นอนเอาไว้ นอนเอาไว้ นอนเอาไว้ เดี๋ยว
อาติล่าเนี่ยออกมาก่อนนะคะตัวแทนมาเธอ เอาก็จริงน้องเทียนี่ก็มีความต่อสู้
ใช่แต่ไม่รู้จะสู้เพื่ออะไร
นะคะ
เพราะว่า
แย่งกันเองในทีม
จริงเหรอเนี่ย
ทีมเดียวกัน
ใช่งงมาก
ทีมเดียวกัน
หรอ เอา Philip เนี่ยเข้าไปชิงอยู่แล้วเอาอย่างนี้ให้สิทธิ์ดีกว่า รอบตัดสินจะให้ใครลงแข่ง
ส่งใครไป
อยากต้องถามเหรอ
หนุยอ่ะมองงี้นะ
เออ
ว่าถ้าผู้ชายลงอ่ะก็จะสู้กันยิบตาแต่ถ้าผู้หญิงลงอ่ะก็ต้องมีความเกรงใจบ้าง
เออ เออ
แต่จากที่เทียทำแล้วและ Attila พยายามดึงเทียแล้วกูไม่เชื่อว่าคนเกรงใจมึง เทียไม่มีทาง ไม่มีทาง
ความเกรงใจไม่มีอยู่ในบูธเดอะเฟส
เพราะฉะนั้นเอาผู้ชายลงเลยดีกว่าโอเคป่ะ
โอเค
นะ แม่สู้ๆ
เพราะฉะนั้นนะคะรอบชิงชนะเลิศของเรานะคะมาถึงแล้วนี่คือรอบสุดท้ายของเก้าอี้ดนตรีหัวหมุนติ้วนะคะดนตรี โอ้ยไปสู้ข้างในโว้ย หยดหยดหยด
ลงไปข้างล่างแมนเอาไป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 แมนแมนเอาไป แมนแมน
ก่อนจะอะไรก็ตามนะ นี่อีพวกเสื้อดำไม่ยืนเนี่ยพวกมึงไม่มีประโยชน์อะไรเลย โอ้ทุ่มเทกันมากเมื่อกี้ตอนที่จานหมุนของเราหยุดแล้วเนี่ย Philip เป็นคนที่อยู่ข้างล่าง
นะคุณเอา
Philip ชนะไป เพราะฉะนั้น เกมแรก ไม่น่าเชื่อเนาะ ทีมนิกกี้ได้ไป1คะแนนก่อน นะคะแล้วก็ตัวแทนฝั่งเงินค่ะยินดีกับคุณด้วย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
10,000 บาท นำไปแล้วนะคะ1-0เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อนะคะที่ห้องรับแขกกันเลยค่ะ
ขอถามคำเดียวได้ไหมฮะ
ว่าอะไรคะ
ทำไมกูรับรายการนี้
แล้วก็
10 วินาทีค่ะ 2อยู่ที่2นะคะ
เอาดู 2 2
อยู่ที่สองถามเลยกูดึงเพื่ออะไรอยู่ที่สองดึงเพื่ออะไรเมื่อกี้